สวัสดีช่างทัศน์ครับผม วันนี้เปิดหน้าเปิดตาครับได้เห็นความหล่อนะครับ วันนี้ขอชมวิวหน่อยนะครับพี่
เอาคลิปห้องน้ำพี่
ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลย
เสร็จแล้วนะครับ
แม่นบ่
ปูกระเบื้องแล้ว
บ่อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวพับขาตั้งจะได้เดินง่ายๆดีกว่านะ ขึ้นไปนะฮะ นี่ สวัสดีครับผม อ่า นี่มาดูมาส่องนายช่างนะครับ ติดแล้วบ่ครับชักโครกครับ
ดีแล้วครับ
โอ้เอามาเราไม่ค่อยได้มาส่องเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ชักโครกเสร็จแล้วนะครับ โอ้ลายกระเบื้องนี้ดูเป็นตะย่านนิดนึงนะ <laughs> ตะข่ายนะ นะฮะ โอ้มันเป็นตะข่ายนะครับ เป็นเป็นลายนะ เป็นลายกระเบื้องเฉยๆนะครับ นี่ มีชักโครกมีสายฉีดชำระนะครับ เหลือสายไฟนะครับ ช่างเดียวยังไม่เข้านะครับ ช่างเดียวยังไม่เข้ามาทำนะฮะ
อุปกรณ์ยังไม่ครบ
อ๋อ นี่นะครับ
รอพี่ตั้มเข้าไปซื้อ
อ๋อ เพื่อนรอรออุปกรณ์นะครับ นี่ เพื่อนเจาะบล็อกเป็นบล็อกไว้เนาะ เหลือแค่เต้าไฟนะครับ ใช้จักโตจักโตไปเบิ่งอยู่กับบรรเทาหรือเปล่านะ
ยังไม่รู้กับช่างตั้ม
แล้วอาจจะมีร้านร้านที่เพิ่นซื้อได้ถูกกว่านั้นนะ เพิ่นเป็นช่างมาหลายปีน่าจะมีร้านร้านส่งนะฮะ อ่า ทางนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้ ไม่ได้เข้ามาส่อง พักหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ห้องน้ำสอง ห้องนะครับสองห้อง เนื่องจากว่าทำเป็นสอง สองสองห้องนะสองล็อกในการจำหน่ายขายของนะครับ สามารถแยกออกจากกันได้นะฮะ อ่า ทำเป็นร้านค้าใหญ่แต่ว่าแยกชิ้นได้นะครับ ในอนาคตนะแยกได้นะฮะมูฟไปไหนก็ได้นะครับ นี่นะฮะตอนนี้ช่างเริ่มงานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะฮะ ก็เห็นเริ่มเก็บ สายไฟนะครับ เป็นจุดๆนะฮะ ก็ทำร้านใหญ่ขนาดนี้น่าจะลงอินเทอร์เน็ตนะ ผมว่าน่าจะลงนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ น่าจะขอได้แหละ เพราะว่ามีห้องน้ำมีอะไร เรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ สะดวกสบายนะครับ สายไฟก็อย่างดีนะ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะครับ นี่นะฮะ ครั้งแรกของอดิศรที่ขึ้นมาข้างบนนะไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะฮะ ตั้งขาตั้งกล้องสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะฮะความชัน ชันพอสมควรเด้อนะครับนี่ชันพอสมควร ขึ้นมาก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่ ราวเหล็กข้างบนนะครับ อ่าบรรยากาศที่กกอกนะครับ เดี๋ยวอดิศรเข้าเฟรมแป๊บหนึ่งนะฮะ กินลมชมวิวหน่อยไหม สวัสดีพี่บอต่อยครับผม สวัสดีครับผม นี่นะครับ วิวสวยครับ มีกาแฟสักแก้วหนึ่งโอเคนะมานั่งเดินชมวิวข้างบนนะครับ มีกาแฟสักแก้วหนึ่งโอเคเลยนะฮะ นี่ก็จะเหลียวเห็นบ้านลุงอยู่นู่นนะ วิวก็ ก็จะมีต้นไม้ บังอยู่นะครับ ก็มอง ไปก็เห็นบ้านลุงพลนะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ เห็นพ่อปู่ชัดมากนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เห็นพ่อปู่ ปาริจิตนาคราชนะชัดเจนนะฮะ เป็นวิวที่สวยมากครับ เดี๋ยววันไหนมาแต่เช้านะจะมาขึ้นมาถ่ายหมอกข้างบนนะฮะ บรรยากาศนะครับ ต้องขึ้นมาดูเองนะครับ เอฟ ซี นะครับ ท่านไหนที่มาเที่ยวกกอกก็อย่าลืม มาขึ้นมาชมข้างบนนะฮะก็อย่าลืมขออนุญาตช่างมันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ แต่ก็ขึ้นมาได้อยู่นะครับ ก็ท่านไหนอยากชมวิวสวยๆก็ติดต่อในช่างข้างล่างนะครับ เป็นกับช่วงนี้ก็กำลังเร่งงานนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะ วางข้างล่างนะครับ ก็ขออนุญาตแล้วก็ขึ้นมานะครับ นี่ก็ adisorn ก็ขออนุญาตแล้วก็ขึ้นมาชมวิวนะครับ บรรยากาศนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมวิวนะฮะ ท่านไหนที่ยังไม่สามารถมาได้นะครับ ก็ ถ้าคิดถึงพวกเรานะคิดถึงกกอกก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจพวกเราใน ท้ายคลิปด้วยนะครับ ดูเสร็จแล้วคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะ ชอบไม่ชอบนะครับ อยากให้ถ่ายอะไรบ้างนะครับ คุยกันเข้ามานะครับ มาพูดมาจากันมาคุยกันนะครับ ตอนนี้ผมเห็นอันซับประหลาดบุกอัน ทุ่งนาครับคุณนะฮะตัวม่วงๆนะครับ จักเป็นหยังครับนั่นๆย่างไปพุ่นละครับคุณนะ โอ้นะครับ เราเป็นไผ่เนาะนะครับนั่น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  อ่ามีคอกโคไดบุกนะครับ มีคอกโคไดบุก นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่กกอกนะครับ นี่ฮะวิวข้างบนนะครับ ซูมไปบ้านลุงสินะฮะเห็นไหมนะฮะ นู่นนะฮะ มองเห็นบ้านลุงพลชัดเจนนะฮะเห็นตุ้มตามด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ